ตาเทวตาสันติวิหารวีวาสีนีทูเปคาเรโพธิคาเรตาหิงตาหิงตาธรรมมาาเนนภวันเตอูชิตาโสธิกะ โรนเตทวิหารมันทะเรเทราจามาชานาวกาจะพิกขาวสารามิกาธานปาตีอุปาสากาคามาจาเทสานิขมาจาอิสาราสาปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภูชาเยปิจาอันทสัมภาวาสังเสทชาตาอาทาัทโวปปาติกาเนยย นิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสัพเพปิทุกขาสะกะโรนตุสังขายังท้าตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมธราจะปุคาลาสังโคโหตุสักะมัคโควะวอัธยาจะหิตายะจะอัมเหรขิตูสัมธรรมโมสพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปานุเนยามะธรรมเม อริยปาเวทิตาปฟสนาโหนตุสาเพปีปานิโนพุทธะาส,าสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปะวะสตูวุธิภาวายาสตานางสามิทางเนตูเมทานิงมาตาบิตาจะรัชรชังนิจังราคันตีปุตตะกลงเอวังธรมเมนาราชาโนปราชรคันตุสัพะทา ทุกขาปตาจะนิทุกข้าพยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหอนตูสับเพปีปานิโนเอตวะวตาจะอำเฮหิสัมภาตัง ปุญญาสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังท,ทาทนนตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพาทาภาวนาริราตาโหนตุขาชันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภรัปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทเชนรักขังพันธามิสัพพะโส ฮนตุสาพ,พังสุมังขาลังรักขันตุสาพาพเทวตาสาพาพุทธาหนุภาเวนะโสทีฮนตูนิรันตารังฮนตุสาพ,พังสุมังขาลังรักขันตุสาพาเทวตา สัพพาธรมานุภาเวนาโสทิโหนตุนิรันตะรังโหตุสัพพังสุมังข์ขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพังคานุภาเวนาโสทิโหนตุนิรันตะรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาไายด้วยการ สาธาย,ายบทสวดพระสวดพระปริพาาระคา,าถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธาย,ายมูลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดจงอํานวยให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศษฐีเหรียญยอดเศษฐีเหรียญวหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปาริดีจงสําเร็จศักดิ์สิทธุทประการเธอ เจอสทุ้ก่ะ